สถานีได้หยุดแพร่ภาพเนื่องจากคำสั่งจากเจ้าหญิงเซเลสเทีย นี่คือระบบแจ้งเตือนฉุกเฉิน ระงับการออกอากาศรายการปกติทุกรายการ โปรดทราบ สิ่งนี้ไม่ใช่การทดสอบ สิ่งนี้ไม่ใช่การทดสอบ เราได้พบเชื้อไวรัสบางชนิดที่ส่งผลต่อโพนี่โดยตรง เราได้ให้ชื่อกับอาการดังกล่าวแบบไม่เป็นทางการว่า ไข้ม้าบ้อง พบผู้ติดเชื้ออย่างน้อย 43 ตัว ในหมู่บ้านโพนี่วิลและเมืองแมนฮัตตัน ประกาศนี้จะถูกแพร่ภาพไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์ที่ออกอากาศภายใต้คำสั่งของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งเอเควสเทรีย ปัญหาคืออะไร นี่เป็นเชื้อไวรัสที่ถูกพบว่าระบาดเป็นครั้งของเอเควสเทรีย ไม่ทราบแน่ชัดว่าการแพร่กระจายของโรคไข้ม้าบ้องเกิดขึ้นที่ใด เจ้าหญิงเซเลสเทียจึงมีมาตรการเบื้องต้นอันประชาชนพึงปฏิบัติตามดังนี้ ท่านสามารถทำสิ่งใดได้บ้าง ห้ามออกจากบ้านในยามวิกาล ล็อกทางเข้าออกในบ้านให้แน่นหนา งดการสัมผัส หรือช่วยเหลือผู้ติดเชื้อด้วยตนเอง ท่านสามารถใช้โทรสารต่างๆ ในเฉพาะเวลาฉุกเฉินเท่านั้น เบื้องต้นเป็นมาตรการสำหรับการป้องกันเชื้อไวรัสไข้ม้าบ้อง โปรดติดตามสถานการณ์ผ่านประกาศจากทางเจ้าหญิงเซเลสเทีย ประกาศจากเจ้าหญิงเซเลสเทีย ผู้ปกครองเอเควสเทีย
อดวิญญาณให้มาสิงสู่ คอยจ้องมองดูฉันหรือไร แม้มีวันใดที่อยู่เงียบเหงา ยังช่วยบรรเทา คลายดังว่าเราอยู่ชิดเคียงไกล ยนภาพประโลมโน้มนำเราให้ คอยส่งดวงใจไปสู่กัน
ไอ้หวังตายแน่